อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่านะ เอาอย่างนี้
ไม่ต้องส่องลูกเล็งเฉย
ไม่ต้องแรงไม่ต้องต้องส่องยิงเลยหอม นี่เกือบถูก
ไปโต้
ก็หนูอยากดูให้ใกล้
นี่ดูเฮียโต้นะ ใครจะชนะ เป็นไงครับ โดนไหมโต้
ต้องลงด้วยนะ
ต้องลงด้วยพี่เขา
เอากระต่ายเหรอกระต่าย
เอาเขาเทปมา เทปเอาไหม
ทิพยิงไหม
มา
เอาต้องอุ้มน้อง
อะไรนะ
เออต้องมา
ทิพไม่ชอบการที่อะไรรุนแรง อ่ะปล่อยมาม้าน้องมาให้ม้าดิ
ต้องเอาไป ทำนี้เลยทำนี้อ่า
โอ้ยมือเดียวเหรอ สองมือดิสองมือโต้
เนี่ยเออ
ยิงก้อนหินโต้โดนก้อนหิน
กระสุนอีกกระเดิม
อ่ะดิ
เอาแล้วเลย ยิงเลย อ่าเห็นไหม
โอ้โห
แต้มเดียวนะคะยังไม่ได้